สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับวิธีการ ใช้ เครื่องมือต่างๆใน Roblox Studio ถ้าได้ยินเสียงกรอบแกรบก็ไม่ต้องห่วงผมกินขนมนะฮะ <coughs> อร่อยครับ อ่ะอย่างแรก ผมจะอธิบาย ตรงนี้ เป็นประวัติว่าเราเคยเข้าไปทำแมปอะไรบ้าง นะครับเป็นประวัติ ตรงนี้เป็นโฮมคือหน้าต่างก็คือ ตรงนี้คือจะขึ้นเป็นประวัติเหมือนกับตรงนี้ถ้าเรากดตรงนี้คือจะขึ้นตรงนี้ จะเป็นตรงนี้นะครับ <coughs> อันนี้เป็นแท็บก็คือแมปว่างเปล่าหรือแมปเริ่มต้น เราไปทำแมปอื่นได้ ตรงนี้ผมไม่เคยเข้าคืออะไรไม่ทราบ ขออภัย ตรงนี้ก็คือEXP ตรงนี้ ตรงนี้คือ แมปทั้งหมดที่เราเคยสร้าง ตรงนี้ เป็นแท็บ ตรงนี้ก็เป็นแมปที่เราเคยลง เช่นเดี๋ยวผม สร้างแท็บสักหนึ่งแท็บ อย่างแรกเรามาเซฟก่อนที่ setting นี้กดไป กด save to Roblox หรือว่าจะทำตรงนี้ก็ได้ กดที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ save to Roblox ได้เหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ นะครับ เป็นทดสอบก็ได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น คำบรรยายว่าเราอยากจะบรรยายอะไรก็เช่น อย่าลืมเข้าดิสนะ อย่าลืมเข้าดิส อย่า ลืมเข้ากลุ่ม อย่างนี้ส่วนตรงนี้ก็คือ เราจะให้มันขึ้นตรงไหน เช่นหน้าโปรไฟล์เราหรือจะให้ไปขึ้นหน้ากลุ่มของเรา เลือกได้นะครับก็กดเซฟไป รอสักครู่ มาแล้ว ผมจะอธิบายทีละหน้าต่าง อธิบายอะไรเรื่องเบื้องต้นก่อนดีกว่า ตรงนี้ True บางคนเปิดมาไม่เจอ True ทำยังไง กดตรงนี้ครับ หรือไม่ก็ไปที่ View แล้วกดหาคำว่า True แล้วกดมา สิ่งที่จำเป็นคือ property exp ตรงนี้สองอันนี้จำเป็นสำหรับผมนะ ก็คือกดไปที่ View ถ้าใครไม่มีใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยอะสมมติเข้ามาไม่มีอะไรเลย พี่ไม่ขึ้นเลย กดไปที่ View กด property exp แล้วก็กด True ในเนี้ยบางอันผมก็ใช้ไม่เป็น อันไหนใช้เป็นจะสอน อันไหนใช้ไม่เป็นก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน นะฮะ อ่ะ ลง Toolbox เนี่ย คืออะไร คือโมเดลฟรีครับ เช่นเราอยากได้อะหมวกปีก พิมพ์ว่าหมวกปีกไป ก็จะขึ้นมา อันนี้เป็นโมเดลฟรี โมเดลก็จะมีโมเดลซื้อโมเดลฟรีแล้วก็ทำเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกของฟรี เช่นพิมพ์ว่าหมวกปีกก็ได้หมวกปีกใช่ไหมพิมพ์ว่าหมวก ก็จะขึ้นหมวกมามากมาย อะไรหมวกทหารเหรออ่ะหมวกทหารอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ต่อไป ตรงนี้ ตรง True เนี่ย มันจะมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือโมเดลที่เราโหลด หรือว่าโมเดลของเราเอง เช่นอันนี้เป็นโมเดลของผมเอง ใหญ่มาก เช่นอันเนี้ยเป็นโมเดลผมแบบเนี้ยหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็โมเดลผมเอง เสือขับดาบใช่ไหมครับ อันนี้เสือขับดาบพิการนะนิดหน่อย ต่อไป ตรงนี้ก็พิมพ์ชื่อโมเดลที่เราเคยโหลดมาได้ ถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่ขึ้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรต่างๆ เช่น อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะดูแบบ อันนี้ก็จะเป็นอ๋อเขาเรียกอะไรนะลืมชื่อ อันเนี้ยมันคืออันเนี้ยเขาเรียกอะไรผมลืมชื่อแล้ว อ่านไม่ออกเลย ใช้ประสบการณ์นะจำชื่อไม่ได้ช่างมัน plugin ใช่ ตรงนี้คือ plugin ที่เราเคยโหลด นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นรูป ที่เราเคยลง ที่เราเคยนำเข้ามาในโรบอกทั้งหมด ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรอันนี้ไม่ทราบ อันนี้ไม่รู้ แอนิเมชันป่ะเนี่ย ใช่ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้คือแอนิเมชันทั้งหมดที่เราเคย <coughs> ทำเคย save เคยนู่นนี่นั่นเกี่ยวแอนิเมชันอยู่ในนี้ เช่นปักหัว เนี่ย หัวปักก็แหละปักหัว อยู่ในนี้ อันนี้คือวิวเหรอไม่รู้ช่างมัน ต่อไปเวลาที่เป็นรูปนาฬิกา อันนี้คือ เป็นโมเดลที่เราเคย นำเข้ามาเคยเอา เคยคือเคยลากโมเดลมาใน map เรา มันจะขึ้นประวัติตรงเนี้ย อย่างนี้ นะครับ แต่ไอ้ตรงนี้ที่ผมเพิ่มมามันไม่ขึ้น อย่างเงี้ย แบบนี้แหละ ต้องแบบนี้เลย เป็นในส่วนของโมเดลฟรีนะถ้าจะไม่ผิดอันนี้ ต่อไป ไอ้ไฟตรงนี้คืออะไร นี่คือ โมเดลของเราเองน่าจะ โมเดลที่เราเคยทำทั้งหมด ใช่ครับนี่คือโมเดลที่เราเคยทำ โมเดลไว้ว่าเรามีอะไรบ้างที่เราเคยทำนะฮะแอนิเมชัน เราเคยทำแอนิเมชันอะไรไว้บ้าง หรือว่าเราเคย save เคยอะไรไว้นะ plugin ผมไม่เคยทำก็จะไม่ขึ้น ประมาณนี้สำหรับ True ส่วน EXP นี่ผม อธิบายยังไงดี สำหรับเห็นรูปโลกนี้ไหมครับ รูปโลกนี่คืออะไร นั่นก็คือ โมเดลครับโมเดลทั้งหมดถ้าเราลบโลกไปก็จะ มันลบไม่ได้ดิ โลกคือที่รวมโมเดลทั้งหมด ประมาณนี้ไหม ใช่ไหม ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ข้ามไปข้ามไป ข้ามไปเช่น ส่วนตัวนี้ข้ามไปนะตรงนี้ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงตัวนี้คือแผน map คือตรง map ตรงเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยคือตรงแผงเนี่ยมันเนี่ยถ้าเราลบทิ้งก็จะไม่มีมันก็จะโล่ง ว่างแบบนี้ ถ้าเราพื้นหญ้ามามันก็จะเป็นลบพื้นหญ้าทิ้งประมาณนั้น อันนี้ไม่อธิบาย อันนี้น่าจะเป็นวิวเนี่ย เช่นดวงอาทิตย์อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ทำไม่สวย ฉะนั้น ไม่สอนดีกว่า ช่างมันข้ามข้ามตรงนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงสคริปต์ service script ตรงเนี้ย มีสองอันเนี่ย จริงๆพวกนี้มันก็ใส่สคริปต์ได้ทุกอันเลย แต่ว่ามาดูสคริปต์อันนี้ก่อน สคริปต์อันนี้ก็คือสมมติผมเพิ่มสคริปต์มา หนึ่งสคริปต์เนี่ยเราก็สามารถเขียนสคริปต์ได้ คือผมไม่อยากเขียนสคริปต์ให้ดู เพราะว่าผมก็เขียนไม่เก่งเหมือนกัน เราพิมพ์อะไรไปมันก็จะขึ้นมา เช่นแบบสมมติอันนี้ ใช่ไหมแล้วก็กดไปได้สำหรับมือใหม่แนะนำทำอย่างนี้ดีกว่า ง่าย แต่ว่ามือใหม่เนี่ยสคริปต์มันเข้าใจยาก ผมเขียนสคริปต์นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่ง ผมเขียนได้ไม่กี่สคริปต์หรอก เพราะสคริปต์ผมอ่อนมาก นะ อ่ะ เห็นสคริปต์ ICE นี่ไหม อันเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าตัวแม่ อันนี้คือลูก สคริปต์คือลูก แล้วถ้าเราเพิ่มไปใน เพิ่ม โฟลเดอร์ จะเป็นหลานของอันนี้ จะเป็นลูกของอันนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ถ้าอันนี้มีลูกเพิ่มเข้าไปในนี้ เช่นอันนี้ เพิ่มเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นเหลนของอันนี้ จะเป็นหลานของอันนี้ และจะเป็น แม่ของเอ้ยจะเป็นลูกของอันนี้ น่าเข้าใจ นะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะ แล้วก็ GUI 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 คืออะไร GUI คือจะขึ้นบนหน้าจอของเรา เช่นเดี๋ยวนะ ถ้าไม่รู้จะหาไหนอะไม่มี GUI มา ไม่ได้เซฟไปด้วย เช่นถ้า GUI อ่ะ นี่คือ อันนี้มาก่อนเผื่อเราจะได้สอนกัน ไม่มี GUI ฮะ อ่ะ พิมพ์ว่า GUI เลย ง่ายๆน่าจะขึ้น อ่ะ นี่ GUI นี่ก็ได้ มา GUI อันนี้ ลองกดอันนี้ดู นี่มา GUI คืออย่างนี้ครับ คือสมมุติเราซื้อ GUI มาใส่มันจะเป็นเลือดอย่างนี้ นี่คือ GUI ครับ GUI ง่ายๆ คือเลือดของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ เข้าใจนะ คือ GUI มันทำได้หลายอย่างครับ คือจะทำให้ คือจะทำให้ ตรงนี้มีให้กดซื้อก็ได้ ตรงนี้มีให้กดซื้อก็ได้ ตรงนี้มีให้เป็นปุ่มฆ่าทุกคนก็ได้ กำจัดทุกคนในแมปดึงทุกคนเหมือนโปร ประมาณนั้น นี่คือ GUI นะครับ ต่อไป อาวุธ เช่นเราเอาอะไรดี ไฟฉายนี้ คือ True ไฟฉายคือ True เอามาใส่ตรงนี้ พอกดเริ่มเกมไปไฟฉายเราสามารถเอาออกไปได้ นะ อุ้ยตกใจ นะ แต่ว่าสำหรับใคร ที่มีแอดมิน ในแมป อยากให้อาวุธมันติดได้ก็เอาไปใส่ในอันนี้ คลิปอันนี้ นะครับง่ายๆ อันนี้ข้ามนะ ทีมคืออะไรสมมุติเราเพิ่มอันนี้มา เรากดตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็น ทหารบกก็ได้ สักอันเป็นทหารอากาศ ทหารเรือดีกว่า กด P อ่ะนะลืมเปลี่ยนสี ทหารเรือเปลี่ยนสีด้วย เปลี่ยนสีได้อะ เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้ มาละ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่มันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ครับ สมมติทุกคนเคยเห็นในเกมแหละทีมคือตรงนี้นั่นเอง ง่ายๆนะครับ ต่อไป หมดแล้วนะ เสียงตรงนี้ก็ไม่อยากอธิบายนะครับซาว อ่ะมาอธิบายแถบด้านบน แถบด้านบนคือยังไง เริ่มที่ฝั่งนี้เลย ฝั่งตรงนี้นะแล้วยาวไปฝั่งนี้ เช่นอ่ะ อันนี้อันแรกตรงเนี้ยแถบตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย copy คัดลอกตัดอะไรเนี่ย คืออะไร อันนี้เช่นอ่ะหมวกอันนี้ผมกด copy คัดลอก แล้วกดปุ่มนี้มันก็จะขึ้นมา คือเป็นการคัดลอกนั่นเอง ส่วนตัวนี้คือการเอาออก แล้วก็เอาไปวางได้ อย่างนี้ ส่วนอันนี้คือการเพิ่มแบบให้มันอยู่ที่เดิมอ่ะ คือแบบกดเพิ่มโมเดลเข้ามาแต่ว่ามันยังอยู่ที่เดิม แล้วเราสามารถไปขยับตรงนี้ได้ ประมาณนี้ ครับ สอนง่ายๆผมสอนได้ ต่อไปอันนี้คือ ลูกเมาส์เริ่มตรงนี้ต่อนะ รูปเมาส์ คืออะไร คือเรากดที่โมเดลแล้วเราขยับได้แบบอย่างนี้ ขยับแบบ อิสระนะ ขยับอิสระ แล้วอันนี้คืออะไร คือขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวา ขยับไปด้านหน้า ขยับไปด้านหลัง ลงล่าง หรือจะขึ้นบน ได้ แบบนี้ ต่อไปคือขนาด ขนาดคือยังไง ขยายโมเดลขึ้นลงโมเดลได้ หรือ หมุนคืออะไร หมุนก็คือหมุนไปอย่างเงี้ย หมุนไป หมุนหมุนหมุน อย่างนี้ เราจะทำกับ part ให้ดู เดี๋ยวค่อยไปที่ part อันนี้ต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเวลาเราโมเดลเนี่ย เวลาสมมุติเราเลื่อนนี้ใช่ไหมครับ เลื่อนลง ตรงนี้มันก็จะติดไว้กับพื้น มันจะไม่ลงไปด้านล่าง แต่ถ้าเราออกปุ๊บ มันจะลงไปด้านล่างได้ คือมันเหมือนติด part อะติด part ติดพื้นอะนะครับ ง่ายๆ ต่อไป อันนี้ผมไม่มั่นใจคืออะไรจำไม่ได้ ขออภัย ต่อไปตรงนี้ สำหรับอันนี้คือแบบโมเดลทั้งชิ้น อันนี้แบบที่ผมเข้าใจเองนะ คือโมเดลทั้งชิ้นเลย เอาโมเดลอันเนี้ยมันทั้งชิ้น กับอันนี้ถ้าเราเลื่อนมาเป็นตัวนี้ คือการแยกโมเดลอันนี้ นี่แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ช่องนี้ก็เหมือนเดิม ต่อไป ถั่ว อันนี้คืออะไร จะอธิบายยังไงดี เช่นผมจะให้ดูอันนี้ ผมกดเป็นน้ำเลย ปึ๊บ เฮ้ย เป็นน้ำเลย อันนี้คืออะไร อ้าว ทำไมไม่ได้ ผิดอันเหรอ ผมทำผิดอันเหรอ อ๋อ น่าจะอันนี้ ขอไปด้วย แล้ว โอเค ตรงนี้คือว่าข้ามไป ตรงนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ แต่อันนี้ผมเข้าใจแน่ อันนี้รูปเมาส์อันแรกคืออะไร กดไปคืออย่างนี้ นะครับ คือกดสร้าง อันแรกที่ผมคิดไว้อะ ผมคิดคืออันนี้เว้ย ฮะ เอาผิดอัน ขออภัยครับ สองอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่อันนี้ <laughs> เข้าใจจริงๆแล้ว ก็คืออันนี้ผมจะหมายความอันเมื่อกี้ก็คืออันนี้ คือกดขยายมาอย่างนี้นะครับ แล้วกดสมมติกดน้ำ ปึ๊บ มันก็จะ teleport น้ำขึ้นมาให้เรา ขึ้นน้ำให้เรา แบบนี้ง่ายๆ สบายๆ ทำ map ไออันนี้จำเป็นมากๆนะครับ นะ จำเป็นจริงๆ นี่คืออะไรแล้ว อ๋อ นี่ก็น่าจะเพิ่มน้ำเหมือนกันแหละ เราต้องไปเลือกในนี้นะ สมมติ อ่ะ ทำไมยัง teleport น้ำไม่แล้ว อ๋อ นี่คือการทำน้ำครับ ใช่ใช่จำได้แล้ว อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการทำน้ำ ปรับนู่นนี่นั่นได้ เช่น 50 ลองเปลี่ยนเป็น 50 นะ เมื่อกี้ 60 มันเกี่ยวอะไรวะ ช่างมันนะครับ อันนี้นะ อ๋อ เป็นพื้นที่ โอเค อันนี้ก็คล้ายๆกันแหละ ผมว่านะ สองอันนี้คล้ายๆกัน ไม่ต่างกัน นะ ผมว่านะ มันไม่ต่างกันเลย ดูดิ นะฮะ มันไม่ต่างกัน ต่อไปอันนี้คืออะไร อันนี้ง่ายๆ สมมุติเป็นน้ำเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือเป็นการทำน้ำขึ้นอย่างนี้ ทำอย่างเงี้ย ให้น้ำมันขึ้นมาเป็นภูเขาก็ได้นะ อย่างนี้นะครับ เอ้ย มัน <laughs> แปลกๆว่ะ อย่างเงี้ย teleport น้ำเป็นสายอย่างเงี้ยก็ได้ ทำน้ำให้เป็นสาย นะครับ มันก็มีให้เลือกนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ หรือจะเป็นทรงกระบอกอย่างนี้ก็ได้ โอเค มิดแล้ว น้ำท่วมโลก <laughs> นะฮะ เอาออกก่อน โอเค ต่อไปอันนี้ <coughs> อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ อ๋อ โอเค นี่ก็เหมือนกับอันนู้นเลยคล้ายๆนะ เช่นจะสร้างอิฐอย่างนี้ก็ได้ เราต้องสร้างบนพื้นผิว สร้างบนพื้นนี้ไม่ได้ เราต้องสร้างบนพื้นผิวเท่านั้น น้ำก็น่าจะทำได้แต่ต้องบนพื้นผิว <coughs> อันนี้กดขึ้นอย่างนี้มาได้ มาเรื่อยๆนี่มาเรื่อยๆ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 ง่ายๆโอ้อันนี้สบายนะครับ อันนี้ใครทำแบบ มังกรเนี่ยทำได้เลยนะ ใช้อันนี้ทำได้เลย ใครทำมังกรนะ ถ้าไม่ได้ทำเป็นโมเดลนะ ขนาดปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ขนาด มันก็เลือกได้หลายพื้นผิวเลย อันนี้ก็ได้ยาก ครับ แล้วก็เป็นทรงวงกลมสี่เหลี่ยมกระบอกได้หมด อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือลบ ยางลบ นี่คือยางลบครับ เช่นลบพื้นผิว เช่นน้ำเนี่ยลบออกไปก็จะลบ ใช่ไหม อันนี้มันก็ใช้ลบได้นะ ใช้ลบแบบนี้ ปึ๊บ บริเวณนี้ใช่ไหม กดว่างเปล่าอันนี้แล้ว ปึ๊บได้แล้ว นี่ก็ลบได้เหมือนกัน แล้วแต่คนสะดวก อันนี้ก็ใช้ลบได้เหมือนกัน นี่ก็ทรงตามเดิมเลยครับ อันนี้จำเป็น ผมว่าอันนี้จำเป็น อันนี้คืออะไร อันนี้คือสมมุติเป็นพื้น อันนี้ก็ลบได้นะ อันนี้ก็ใช้ลบได้เหมือนกัน พื้นผิวครับ เปลี่ยนสมมุติจากน้ำจะเปลี่ยนเป็นหญ้า หญ้าก็อันนี้ครับ นี่ก็เปลี่ยนได้ เห็นไหม มันเปลี่ยนได้นะครับ พื้นผิว อยากใช้ผิวเดิมอย่างเงี้ย ต่อไปก็อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไร อ๋อ อันนี้คือการปรับการนูนเหมือนภูเขาอะครับ มันคือภูเขาอะค่ะ คือใครสร้างภูเขานะ มันปรับได้อะ ปรับให้มันโค้งๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อะให้มันไม่เหลี่ยมอะ คือปรับยังไงให้มันไม่เหลี่ยม ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อก็ปรับได้หมดแหละ แค่นี้ อันนี้ก็ลบ อันนี้คือ ลบขนาด ลบนู่นลบนี่ อันนี้เพิ่มใช่ไหมนี่ก็คือลบ ประมาณนี้ เปลี่ยนรูปทรงได้ตามปกติเหมือนเดิม ต่อไปอันนี้ part โหคลิปนานมาก นะฮะ ผมอยากไปนอนแล้วเนี่ย ง่วงมากครับแม่นอนแป๊บเดียวเองเมื่อคืน ตรงนี้ part ก็มีรูปทรงต่างๆ สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยวงกลม เนี่ยเป็นฉากนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นทรงกระบอก part จะมีประมาณนี้ part นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างโมเดลแล้ว สร้างโมเดลเราก็ใช้ part พวกนี้แหละ นะครับในการทำ นี่เป็นรูปทรงพื้นฐาน ของ Roblox Studio เป็นรูปทรงที่ ไม่ค่อยดี มีน้อยอ่ะ ต่อไป UI คืออะไรก็คือ แถบ GUI นี่ GUI ก็ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งนะ ถือว่ากากเลยในระดับหนึ่ง เฮ้ยแมวแมว นี่คือ GUI มันจะประมาณนี้แหละ เราพิมพ์ตรงไหนแล้ว ผมจำไม่ได้แล้วพิมพ์ตรงไหนบ้าง ช่างมัน ต่อไป อันนี้ IM3D นี่คืออะไร ก็คืออย่างนี้ครับ คือการเอาโมเดลด้านนอกที่เราปั้น สมมติผมปั้นใน